สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราอยู่ใน map ของ A Universal Time ในอัปเดตของ Jujutsu Legacy ซึ่งคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปทำโกโจซาโตรุแล้วก็พาไปดูว่าวัตถุดิบในการทำโกโจซาโตรุนั้นหาได้จากไหน ซึ่งผมเคยทำคลิปในการทำโกโจไว้อยู่แล้วนะครับผมแต่อัปเดตเข้ามาใหม่มันก็มีคนถามผมมาเรื่อยๆเลยว่าพี่ครับพี่ครับหาของในการ craft โกโจยังไงครับพี่ทั้งที่ผมก็ได้ทำคลิปสรุปอัปเดตไว้แล้วนะครับผมในคลิปสรุปอัปเดตผมบอกไว้ทุกอย่างเลยนะว่าเราจะหาวัตถุดิบในการ craft ตัวนู้นตัวนี้ยังไงแค่ไม่ได้อธิบายในส่วนของ Sub Power เท่านั้นเดี๋ยวในส่วนของ Sub Power เราจะอธิบายในคลิปหน้านะครับผมได้ทำ คิว แอนด์ เอ ไว้แล้วนะสำหรับใครที่อยากถามอะไรก็สามารถเข้าไปถามได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามแล้วก็ทำเป็นคลิปคลิปหนึ่งนะก่อนที่ไปดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเราสามารถทำเจ้าโกโจซาโตรุได้อย่างไร ในส่วนของการ craft เจ้าโกโจซาโตรุครับเราก็ craft เหมือนวัตถุดิบทั่วไปเลยนะเพียงมาตรง crafting ครับแล้วก็พิมพ์ว่า the strongest ครับแค่นี้มันก็จะมีช่องขึ้นมาซึ่งวัตถุดิบที่ต้องการใช้จะมีหลักๆอยู่สามอย่างอย่างแรกครับจะเป็น strongest shard อย่างที่สอง Remember of the Strongest และก็อย่างสุดท้ายจะเป็น Gojo by Force อย่างแรกครับนั่นก็คือ The Strongest Shard หาได้จากไหน เราสามารถหาได้จากตู้แบนเนอร์ตรงนี้เลยครับทุกๆหนึ่งชั่วโมงมันจะมีการรีตู้เกิดขึ้นนะเดี๋ยวผมจะรอดูก่อนว่าตู้แบนเนอร์ที่สองเจ้าโกโจจะหายไปหรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงมีแบนเนอร์สองตู้ โอ้ย แบนเนอร์ที่สองเป็น The Strongest เหมือนเดิมครับแล้วก็แบนเนอร์แรกจะเป็น Drone แสดงว่าเราไม่สามารถหาชิ้นส่วน shard จาก โกโจซาโตรุได้ใช่ไหมเพราะว่าผมก็ตีโกโจอยู่หลายตัวเหมือนกันนะมันไม่ drop อะไรเลยครับก็ไม่แน่ใจว่ามัน bug หรือว่าอะไรเขาก็เลยทำตู้แยกมาตรงนี้นะสำหรับ shard แล้วก็อย่างต่อมานะครับผมจะเป็นชิ้นส่วนความทรงจำของเจ้าโกโจซาโตรุซึ่งเราสามารถหาได้จากเจ้าโกโจในส่วนของรถไฟใต้ดินเลยนะครับผมให้ตามผมมาเลยนะ ทุกๆสามสิบนาทีครับจะมีเจ้าโกโจเกิดซึ่งเจ้าโกโจตัวนี้นะจะ drop ของหลักๆอยู่ทั้งหมดสองอย่างครับอย่างแรกจะเป็นชิ้นส่วนความทรงจำของเจ้าโกโจซาโตรุแล้วก็อย่างที่สองครับจะเป็น scroll ของเจ้าโกโจซาโตรุซึ่ง scroll ตัวนี้จะเอาไว้อัปเกรด Mastery นะครับผมแล้วก็ scroll เจ้าตัวนี้สามารถอัปเกรดได้ถึงเลเวลที่ห้าเลยนะสำหรับ Mastery ก็ใช้แค่ scroll ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเดี๋ยวผมจะเอามาให้ทุกคนดูจะเป็น scroll ตัวไหนวะอ๋อนี่จะเป็นตัวนี้ครับ Limitless Potential Scroll นะไม่มีรูปร่างให้ดูนะครับผมก็ใช้อัปเกรดถึงขั้นที่ห้าเลยนะแล้วก็อย่างสุดท้ายครับจะเป็น Gojo by Force นะ ซึ่งผ้าปิดตาของเจ้าโกโจครับ เราต้องมารับ quest อี พี ตรงนี้นะ แล้วก็ Ability ของเราต้องมีเลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบ ขึ้นไปครับ เมื่อมีเลเวลถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วให้มาตรงนี้นะ รับ quest เจ้าตัวนี้ไปเลยครับ The Honor One Level หนึ่งร้อยแปดสิบ เมื่อรับมาแล้วให้เราไปที่ทะเลทรายของเราที่ดีที่เดิมเลยนะ quest ตัวนี้มันจะให้เราตี creep ตรงนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะสะสม อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้จนกว่ามันจะครบ สองแสน นะครับ ผมก็ตี creep ไปประมาณ สองถึงสาม กล่องได้เลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะเปลี่ยนเป็นโกมูโนมูโน แล้วก็เสกโกโจซาโตรุมาให้ทุกคนดูนะ โกมูโนมูโน อ่ะนี่โกโจเกิดพอดีครับ สะสม อี เอ็กซ์ พี ครบ สองแสน นะ แล้วก็ตีเจ้าโกโจไปเลยครับ เมื่อเราตีเสร็จครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะ drop เป็นผ้าปิดตานะ แล้วก็ drop เป็นกล่องทองด้วยเหรอ สองกล่องเลย เชี่ย เฮ้ย ทำไมตัวนี้มัน drop ดีจังเลย ซึ่ง โอ้ ผมได้ชิ้นส่วนในการ awake ของเจ้าตัวนี้ด้วยวะ อ๋อ โทจิ <laughs> โชคดียังวะ ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของท่าเมื่อเราอัพ Mastery ถึงเลเวล ห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ผมรู้อยู่ไม่กี่ท่านะ ถ้าผมขาดท่าอะไรไปก็สามารถเม้นบอกไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม อย่างแรกเลยนั่นก็คือการ Awaken ครับ ท่าแรกเลยนะครับผมก็คือท่า Awaken เราต้องเก็บ mana ไว้สักประมาณ ยี่สิบ ก่อนนะครับผมเมื่อเราเก็บ mana ถึง ยี่สิบ แล้วนะ ให้เรากดตัว Q ค้างครับ เมื่อเรากดตัว Q ค้างมันจะมีข้อความอย่างนี้ขึ้นมาแล้วทุกคนสังเกตที่ด้านซ้ายบนครับ มันจะมีคำว่า Awaken เกิดขึ้นมานะ ซึ่งท่าทั้งหมดมันน่าจะอยู่ในส่วนของการถอดแว่นตานะครับ ผมก็กด Q อีกรอบไปเลยอ่ะ Six Eye Awaken เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาดูท่าแรกครับ นั่นก็คือ Back Flat นะ ให้เรากระโดดครับ แล้วก็กดตัว R นี่มันจะมีแบบเหมือน Quick Time Event ขึ้นมาครับ เมื่อเรากดตัว R แล้วกดตัว R ย้ำอีกรอบเนี่ย มันจะเกิดประกายทมิฬขึ้นมานะ เมื่อกี้ผมกดไม่ทันนะครับ อีกรอบหนึ่งครับ ประกายทมิฬ นี่แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าต่อมาครับจะเป็นในส่วนของตัว G เราจะพุ่งเข้าไปครับ แล้วก็สไลด์ศัตรูตามด้วยสีชาตินั่นเองนะ แล้วก็เราสามารถใช้ได้เรื่อยๆเลยวะ ตัว G อ้าวใช้ไม่ได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราย้ำตัว R อีกรอบหนึ่งนะ โอ้ ต้องมีมานา ห้าสิบ ขึ้นไปถึงจะสามารถใช้ประกายทมิฬได้นะ ตัว G อีกรอบหนึ่งครับ อ่า ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย คือแบบผมไม่ได้เอาตัวไก่เข้ามาก็เลยมาลองกับดัมมี่ มันก็เลยดูมีกำแพงบังหน่อยนะทุกคน ตัว R อีกรอบหนึ่งครับ นี่กดซ้ำสองรอบก็จะติดประกายทมิฬ แล้วก็จะเป็นท่าสุดท้ายที่ผมรู้ครับ นั่นก็คือ Purple สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Purple Nuke ครับ ซึ่งเจ้า Purple Nuke ตัวนี้ครับ cooldown ไวโคตรๆนะ แล้วก็ความแรงของมันแรงกว่ากลางอาณาเขตของเจ้า sukuna อีกครับ แล้วก็เป็นตัวที่เหมาะสำหรับการฟาร์มเงินสีฟ้ามากๆเลยนะ เพราะว่า skill cooldown ของมันไวใช่ไหม แล้วก็ระเบิดเป็นวงกว้างอีกต่างหากครับ ดีกว่าการใช้ลูฟี่เกียร์ห้าในการฟาร์มอีกครับทุกคน เพราะว่าลูฟี่เกียร์ห้าเราต้องกดใช้ ในส่วนของเกียร์ห้า เกียร์ห้ามันมีการหมดอายุใช่ไหม แต่เจ้าโกโจเราสามารถที่จะ Purple Nuke ได้เรื่อยๆเลยครับ แล้วก็อย่างที่พูดไปครับ cooldown แม่งไวชิบหาย คือผมพูดไปไม่กี่วินาทีดูตรงที่ cooldown ครับ cooldown มันจะกลับมา reset อีกครั้งหนึ่งแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ Purple Nuke กับ Keep Level สองร้อย ตรงนี้ให้ทุกคนดูนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำเจ้าโกโจตัวนี้ครับ ผมแนะนำให้ทำเลย แล้วก็หานิสัยที่มันเป็น Economy นิสัย Economy ครับ มันจะทำการเพิ่มเงินให้เรานะ เมื่อเราระเบิดไปทั้งหมดแล้วมันครบเจ็ดกองนะ เราจะได้มารอบละ หนึ่งหมื่น ครับ เป็นตัวที่ฟาร์มเงินดีมากๆ คือผมมี Economy ไปแล้วแหละ แล้วผมก็รีทิ้ง มาได้เจ้าพามตัวนี้นะครับผม เจ้าพามตัวนี้มันก็บวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ดีไหมมันก็ดีแหละ แต่มันยังดีไม่สุดอยากได้พวกนิสัย mystic มากกว่า นี่เห็นไหม คือแบบระเบิดแป๊บเดียวครับ หายไปเจ็ดกอง แล้วก็ดูที่ cooldown ลดตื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 ดก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปโกโจซาโตรุถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนขออภัยไว้ณที่นี้ ถ้าขาดเหลือท่าอะไรไปก็สามารถเม้นบอกไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมอยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นได้เช่นกันครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวใช้ Purple Nuke อีกรอบหนึ่งทุกคน